มาตรา 423 ผู้ใดไขข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความอันเป็นการฝ่าฝืนความจริง เป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงและเกียรติคุณของบุคคลอื่นก็ดี เสียหายทางทำมาหากินหรือทางเจริญของเขาโดยประการอื่นก็ดี ต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่เขา เพื่อความเสียหายอย่างใดอย่างหนึ่งอันเกิดทั้งหมด เมื่อตนมิได้รู้ข้อความนั้นไม่จริงแต่หากควรจะรู้ วรรคหนึ่ง ข่าวอันตนมิได้รู้ว่าเป็นความจริงไม่จริงหากว่าตนหรือผู้รับข่าวนั้นมีทางได้เสียโดยชอบในทางนั้นด้วย ท่านว่าเพียงที่จะส่งข่าวเช่นนั้นทำให้ผู้นั้นต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนไม่ วรรคสอง